ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสวยๆราคาถูกๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านนะครับ ห่างจากตัวหมู่บ้านมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แปลงของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับมีสระน้ำอยู่ด้านหน้านะครับหนึ่งลูกนะครับเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา ด้านหน้าของเรานะครับจะถมดินไว้นะครับ ดินที่ได้จากการขุดสระนะครับจะนำมาถมด้านหน้าบริเวณนี้นะครับที่รถของเราจอดอยู่ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ในพื้นที่บ้านดอนยาวนะครับห่างจากวัดดอนยาวมาประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับแปลงของเราจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบเมตร ยาวลงไปจนถึงท้ายแปลงเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตร ด้านท้ายแปลงจะอยู่ติดกับลำเหมืองสาธารณะนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบ้านของเพื่อนบ้านด้วยนะครับสำหรับทางด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมด้านหน้านะครับ ห่างจากตลาดโคกสวายนะครับมาประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับ โรงเรียนนะครับ โคกสวายนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณสิบสองกิโลเมตรเช่นเดียวกัน แปลงของเราจะเลี้ยวเข้ามาบริเวณด้านข้างของโรงเรียนโคกสวายนะครับ นี่นะครับคือลักษณะของถนนสาธารณะหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงของเราจะมีหน้ากว้างติดถนนนะครับเป็นถนนลูกรัง หน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบเมตรนะครับ หน้าแปลงที่ดินนะครับจะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ ยาวลงไปจนถึงท้ายแปลงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตร ด้านหน้านะครับจะมีต้นสแกขึ้นค่อนข้าง รกนะครับ มาเคลียร์ลิ่งอีกเล็กน้อยนะครับสามารถมาสร้างบ้านสวนได้เลย ด้านนี้จะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นที่นานะครับ พื้นที่บริเวณนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตร นี่นะครับแนวเขตของเราจะมาอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ติดกับแปลงนาที่มีการ ไถหว่านไว้นะครับ ยาวตามแนวรั้วนะครับ ไปจนถึงด้านท้ายเลยนะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับจะมีลักษณะตามรูปภาพนะครับดูภาพมุมสูงของเราประกอบได้นะครับทีมงานได้ ตีเส้นแนวเขตที่ดินของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ถัดไปก็จะเป็นสระน้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับบริเวณสี่แยกไฟแดงจอหอนะครับ เซ็นทรัลโคราชอยู่ห่างจากนี้ไป สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ กรุงเทพมหานครก็จะอยู่ห่างจากแปลงของเราไปประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร นี่นะครับจากจุดนี้นะครับ ยาวติดถนน ห้าสิบ เมตรนะครับ ไปจนถึงแปลงนานะครับ จะเป็นหน้าแปลงของเรานะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทยมาประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ แปลงของเราจะอยู่ เลยตัวอำเภอโนนไทยนะครับมา ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับเลี้ยวเข้ามาบริเวณด้านข้างของโรงเรียน โคกสวายนะครับจะมีตลาดอยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับ ตลาดโคกสวาย ของเราจะอยู่ในเขตบ้านดอนยาวนะครับตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับกว้างประมาณหกเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงนะครับ ในราคา หกแสน บาท เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับตัวหมู่บ้านนะครับไฟฟ้าประปานะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับ ถนนบริเวณนี้นะครับในภายภาคหน้าจะทำเป็นถนนคอนกรีตมาด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้นะครับแปลงนี้ ราคาไม่แพงนะครับเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ห้าไร่สี่สิบห้าตารางวา ขายยกแปลงอยู่ที่ หกแสน บาท ท่านใดที่สนใจสามารถทักไลน์เข้ามาได้นะครับขอดูโฉนดของที่ดินของเราได้นะครับจะมีพิกัดให้ด้วยนะครับ พิกัดสามารถกดดูได้นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับจะมีพิกัดทิ้งไว้ให้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ